หวัดดีจ้า มื้อนี้ก็จะมาดูภารกิจตอนเช้าเด้อจ้าว่ามื้อนี้เราสิเฮ็ดอิหยังอยู่หลังบ้านเรานี่เองจ้า นี่หลังบ้านเด้อ อันนี้หลังบ้านเด้อ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเด้อจ้า ทุ่งนา มีแต่ทุ่งนาทั้งนั้นเลย
ปลาหลายๆก็บ่กินเบ็ดวะ
กิจกรรมยามเช้าวันนี้เราก็จะมาตกปลานะคะ บ่อปลาหลังบ้านเราเองค่ะ เลี้ยงเองเด้อ เลี้ยงไว้กินเอง คนตกปลาก็ยืนอยู่นี่ล่ะจ้า บ่ทันได้ปลาจักโตอยู่ รอต่อไปว่าเราจะได้ปลาอะไร มีรังนกด้วยนะทุกคน สี่รัง อันนี้ก็จะเป็นต้นมักแซวจ้า ผู้ใดเคยกินมักแซวบ่ ต้นมักแซวเด้อนี่มาปลูกไว้ข้างบ่อเลย ดกขนาดเลย
โอ้โหอ้วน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  อะไรวะ
อืม ได้แล้วครับตัวแรกนะครับของวันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ปลาหมอปลาเข็งนะครับ
เกมเลย
ตอนนี้ยังตกปลาบ่ทันได้เด้อจ้า เพราะว่าปลามันใส่น้อยเกินไป พอใส่น้อยเราก็ปล่อยกลับคืนคือเก่าเนาะ
มาแล้วตอนแล้ว
ต้องตัวใหญ่ๆเด้อจ้าถึงจะเอาเนาะ
โอ้ ยปลานี่กำลังต่อมาทัน
อันลูกชายก็มาตกเด้อจ้า ลูกชายก็มาตกนี่เด้อ
เห็นปลานี่กำลังต่อเริ่มสีแดง
ลูกชายมาตกปลาให้ ยังบ่ทันได้จักโตคือกัน
เอาเลย
เราก็จะมาตกปลารอต่อไปนะคะ อยู่หลังบ้านเรานี่เองนะคะ อันนี้หลังบ้านเด้อ นี่หลังบ้านเด้อจ้า นี่ทุ่งนาเนาะ บรรยากาศดีมาก
เฮ้ยอย่ามากัด
ๆ ล้อมรอบด้วย ข้าว ตกปลากับลูกชายนะคะ วันนี้มาตกปลากับลูกชายนะคะ ส่วนพ่อไปเอาไม้อีกไม้หนึ่ง ไม้ไม่พอ ปลาไม่กินปลา <laughs> ปลาไม่กินเหยื่อ มาเด้อจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า มาแล้วมาตกปลานำกันจ้า มื้อนี้วันแม่เนาะ ผู้ใดบ่ได้ตื่นก็ฟ้าวตื่นเด้อ ตื่นเช้าได้เงินหลาย ตื่นสายก็ได้เงินน้อยเนาะ ฟ้าวตื่นเร็วหั้งดีหั้งได้หลายเด้อจ้าเด้อ มามาตกปลานำกันจ้า สิได้จักโตบ่น้อมื้อนี้ปลาน้อมื้อนี้น้อ มาเด้อ ฟ้าวมากินเบ็ดแม่เด้อลูกเด้อ ปลาข่อปลาเข็งปลาช่อนปลานิลปลาหยังก็ฟ้าวมาลูกเด้อ เต็มอยู่ บ่ทันมากินจักโตอยู่ เบิ่งลูกชายข่อยแหน่แล้ว ลูกชายข่อยนั่งตกปลา
อ๋อปลากินปลากินกันแง่ไง
หมู่ก็โทรมาให้เที่ยวไปเล่นเกมนะครับ แม่บอกว่าตกปลาบ่ทันได้ก็บ่ต้องไป
ไม่ไม่ได้แล้ว
ตกปลาให้มันได้ซะก่อน อากาศเย็นสบายค่ะ อากาศเย็นสบาย อากาศเย็นสบายนะคะ อากาศเย็นสบายมาก
อ้าวเรื่องเบื่อไปใส่วะ